สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เรียกได้ว่าห่างหายกันไปนานเลยทีเดียว ที่ผมไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สาเหตุเป็นเพราะว่าช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาผมติดภารกิจฝึกงาน เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปใหม่ๆสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ผมฝึกงานเสร็จและเปิดเทอมไปที่เรียบร้อยแล้ว เลยมีเวลามาทำคลิปมากขึ้นครับ ดังนั้นในวันนี้ผมจึงอยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนมาร่วมแชร์ประสบการณ์ หรือความทรงจำกันหน่อยครับว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณชื่นชอบหนังเจมส์ บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ สำหรับจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมชื่นชอบหนังเจมส์ บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นั้น ต้องย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เลยครับ ช่วงนั้นผมกำลังเรียนอยู่ในระดับชั้นม สาม ซึ่งในเช้าวันหนึ่งผมได้ยินข่าวการเสียชีวิตของนักแสดงที่ชื่อ Roger Moore ในโทรทัศน์ และมีการเอ่ยถึงบทบาทเจมส์ บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด อันเป็นหนึ่งในภาพจำของนักแสดงชายท่านนี้เลยทำให้ผมเกิดความสนใจในแฟรนไชส์หนังเจมส์ บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ขึ้นมาครับ เพราะที่ผ่านมาผมก็เคยได้ยินเกี่ยวกับตัวละครที่ชื่อเจมส์ บอนด์มาบ้าง แต่ภาพจำของผมคือ Daniel Craig เท่านั้น ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีนักแสดงชายคนอื่นๆ รับบทนี้มาก่อนด้วย ผมเลยเริ่มศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเจมส์ บอนด์ในอินเทอร์เน็ตนับตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเมื่อรู้ว่ามีนักแสดงชายที่ได้รับบทนี้มาแล้วมากถึง หก คน ซึ่งแต่ละคนก็มีรูปลักษณ์และจุดเด่นของตัวเองแตกต่างกันไป รวมไปถึงเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังต่างๆ ที่ทำให้นักแสดงแต่ละคนได้แสดงบทบาทนี้ในจำนวนภาคที่มากน้อยไม่เท่ากันด้วย แต่ณตอนนั้นผมก็ได้ศึกษาเรื่องราวของหนังเจมส์ บอนด์นี้เพียงแค่ผิวเผินเท่านั้น ยังไม่ได้สนใจหรือชื่นชอบมากเท่าไหร่ เพราะช่วงนั้นเรียกได้ว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวต่อของการเปลี่ยนผ่านจากระดับชั้นม.ต้นไปสู่ระดับชั้นม.ปลาย เลยต้องพักเรื่องพวกนี้ไว้ก่อนชั่วคราว และแล้วก็ผ่านมาจนถึงปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่ผมจบการศึกษาระดับชั้นม สาม มาได้ด้วยดี แล้วก้าวเข้ามาสู่ระดับชั้นม สี่ อันเป็นจุดเริ่มต้นของชั้นม.ปลายโดยสมบูรณ์ ในเวลานั้นผมจึงเริ่มมีเวลาว่างและผ่อนคลายกับการเรียนได้มากขึ้น ช่วงนั้นเองที่ผมหวนกลับมานึกถึงแฟรนไชส์หนังเจมส์ บอนด์ที่ผมเคยสนใจ และเริ่มที่จะลืมเลือนเรื่องราวที่เคยได้ศึกษามาบ้างแล้ว จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมตัดสินใจลองหาหนังเจมส์ บอนด์มาดูสักครั้งทั้งที่รู้ว่ามันมีมากถึง ยี่สิบสี่ ภาค ใช่ครับ อย่าลืมว่าณขณะนั้นหนังเจมส์ บอนด์อย่างเป็นทางการยังมี ยี่สิบสี่ ภาคอยู่ ภาคล่าสุดในเวลานั้นคือ Spectre ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าควรจะต้องเริ่มดูยังไงดี เลยตัดสินใจว่าดูตั้งแต่ภาคแรกที่เก่าที่สุดก่อน แล้วค่อยไล่เรียงตามลำดับมาเรื่อยๆจะดีกว่า ดังนั้นผมจึงเริ่มดูที่ภาค ด็อกเตอร์โน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เป็นลำดับแรก และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมชื่นชอบและประทับใจตั้งแต่ฉากแรกที่ได้เห็น นั่นก็คือฉาก Gun Barrel และเพลงธีมประกอบหนังเจมส์ บอนด์สุดคลาสสิกนั่นเองครับ ความประทับใจถัดมานั่นก็คือฉากเปิดตัวของเจมส์ บอนด์ที่แสดงโดย Sean Connery ซึ่งทำออกมาได้อย่างลงตัว ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดตัวที่เท่และดูมีคลาสมากๆ
Bond. James Bond.
หลังจากนั้นสายตาของผมก็จับจ้องไปที่ทุกการกระทำและการเคลื่อนไหวในสถานการณ์ต่างๆของเจมส์ บอนด์อยู่เสมอ ผมจึงสัมผัสได้ถึงความสุขุม หนักแน่น และดูมีไหวพริบของเจมส์ บอนด์ซึ่งต้องยกเครดิตอันดีงามให้กับการแสดงของ Sean Connery ล้วนๆเลยครับ จึงทำให้ผมชื่นชอบและประทับใจในตัวละครนี้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นเองครับ เรียกได้ว่าผ่านมาแล้วร่วม เจ็ด ปี นับตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มสนใจหนังเจมส์ บอนด์จนนำมาสู่การทำช่อง Bond Fans Forever ของผมเมื่อราวๆ สอง ปีที่ผ่านมา ด้วยความตั้งใจที่อยากจะให้ช่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนที่มีความชื่นชอบอย่างเดียวกันกับผม เพราะจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังคงชื่นชอบและติดตามข่าวคราวความคืบหน้าของแฟรนไชส์นี้อยู่เป็นระยะ และเชื่อว่าจะยังคงเป็นเช่นนี้ตลอดไปครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าจุดเริ่มต้นของเพื่อนๆที่มีต่อหนังเจมส์ บอนด์เป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้ Bond Fans Forever ก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ